ชื่อพี่ต้อมพี่ต้อมพี่ต้อมนาวินนะครับ วันนี้ก็มาดูห้องซ้อม ส่วนตัวนะเป็นห้องเล็กๆไว้ทำแบบว่า demo เพลง สำหรับวงนะ วงอะไรก็เดี๋ยวได้ไปฟังกัน อันนี้ก็นี่เครื่องมือคร่าวๆ ก็ไม่มีอะไรครับพื้นฐานทั่วไปอาจจะรกหน่อยนะ วันนี้โดนบุกมาโดยแบบว่าไม่ได้ตั้งตัวเลย <laughs> เป็นเป็นก็เรียกอะไรพิธีกรที่กวนมากชอบมาเซอร์ไพรส์เรานะอ่านนี้กีตาร์ Curtis Smith มือสองนะ แล้วก็ Fender Made in Japan ตัวนั้น แล้วก็สองตัวนั้นเป็นโมเดลกีตาร์โอ้ยขำๆไม่เล่นนะอย่าไปซีเรียส นานแล้วนานแล้ว
เพลงที่ปล่อยไปครับเพลงที่ปล่อยไป
เพลงเจงตอใช่ไหม
ใช่ครับ
เจงตอนั้นเป็นอ่าเป็นโปรเจกต์ของวงแฮนถ้าวงไฮไม่ใช่วงแฮนวงแฮนวงคุณใช่ไหม
<laughs>
<laughs> วงไฮวงไฮไม่ได้เลียนแบบวงแฮนนะ คือว่าเพลงซิงเกิลหลักๆที่กำลังจะออกคือวงใจและเพลงใจเนาะ ซึ่งมันเข้ากับวงก็คือ ไฮที่หมายถึงซ่อน
อืม
เพลงใจ เพลงใจก็เดี๋ยวได้ฟังกัน ก็ใกล้จะเสร็จ
ไป
เพลงเจงตอใช่ไหมเจงตอนั้นเป็นอ่าเป็นโปรเจกต์ของวงแฮนถ้าวงไฮไม่ใช่วงแฮนวงแฮนวงคุณใช่ไหม
ใช่ครับ <laughs>
<laughs> วงไฮวงไฮไม่ได้เลียนแบบวงแฮนนะ คือว่าเพลงซิงเกิลหลักๆที่กำลังจะออกคือวงใจและเพลงใจเนาะ ซึ่งมันเข้ากับวงก็คือ ไฮที่หมายถึงซ่อน
อืม
เพลงใจ เพลงใจก็เดี๋ยวได้ฟังกัน ก็ใกล้จะเสร็จละ
ไปเป็นอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งครับนี่คืออุปกรณ์
<laughs>
ไมค์ record
为爹古今大都高阳，今大都高海浪，连得个在爹，在爹古今要都高娘，今要都。
อันนี้คือคร่าวๆของ ห้องอัด นอยมงลีเนอะ นอยมงลีนะครับนอยมงลีแล้วก็พี่ต้อม ถ้าใครสนใจ อยากทำเพลง demo เล่นๆขำๆเพลงนมัสการก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์ข้างล่างที่ผมจะโพสต์ลงไปตรงนี้นะครับนะครับ ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ต้อมนะครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
Tia con tròn lúa lư tu cu kế lu kế hoa cho cu lu xia lư ta có bu sa cho cu tu nhỏ nở nó tia mò xia thiên do có màu tư nữ mò thua thua rau thầu sơ tia chỉ muốn nước có trò lo cu bao chân tia chỉ hơi yên yo kỳ mù ya li.